แนวทางการลดคาร์บอนของเราเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามศึกษาว่าเราจะลดเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งคือเราใช้พลังงานสีเขียวเขาเรียกว่าเยอะมากในสัดส่วนที่สูงมาก จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งที่mention เนี่ยเป็นเรื่องหลักฮะตอนนี้ อี วี เป็นสิ่งที่เราพยายามจะเริ่มนำเข้ามาใช้
เราพยายามเน้นเรื่อง อี เอส จี เป็นหลักอยู่ ทำไงให้เรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะตอนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็พยายามทำไงให้เป็น Waste Zero ในปี สองพันสามสิบ ก่อน แล้วก็เรื่องโซเชียลพนักงานเองก็มีส่วนตรงนี้เป็นอย่างมาก แต่ที่ผมบอกสำคัญที่สุดก็เรื่องธรรมาภิบาลนะการทำไงให้เขารู้สึกว่าเราไม่เอาเปรียบเขา
เราจะมีหน่วยวิชาการมีหน่วยความยั่งยืนของบริษัทเรียกว่า ซี เอส อาร์ เราจะไปดูเจาะโดยเฉพาะว่าชาวไร่มีปัญหายังไงปัญหาปลูกไม่ได้หรือพ้นผลผลิตไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะ ช่วยการดูแลเขาอย่างดี
จริงๆในเรื่องหลัก อี เอส จี นี่ก็เป็นหลักที่กลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองยึดหลักในการนำมาพัฒนาอย่างให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาโดยต่อเนื่อง เราน้อมนำศาสตร์ของพระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับมาเป็นแนวทางและหลักการในการดำเนินการในโครงการนี้